เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องของ Bitkub ไหมครับ ถ้าเป็นเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ย มีเพื่อนมาเล่าให้ฟังเรื่องของ Bitkub เนี่ย ผมขำท้องกลิ้งเลยนะฮะ ก็คือขำท้องแข็งมาเลย แต่ผมเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่ได้รับแจกเหรียญของ Bitkub นั่นเองครับ ตอนเขาแจกใหม่ๆเนี่ย ผมได้มาประมาณ ยี่สิบกว่าเหรียญนั่นเอง ตอนนั้นมูลค่าของเหรียญนี่อยู่ที่ประมาณ สิบสาม บาทนะครับ ไม่เกิน สิบห้า บาทนี่แหละนะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะว่าเอ่อมันมูลค่ามันน้อยมากนะครับ คือ ยี่สิบ เหรียญก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะ ผมก็เลยทำการขายทิ้งไปครับ ปัจจุบันนะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าไอ้เจ้าเหรียญ Bitkub เนี่ยมูลค่าพุ่งทะยานเกือบ ห้าร้อย บาทแล้วครับ คิดดูครับว่าถ้าผมถือเหรียญแจกฟรีตอนนั้นไว้นะครับ ยี่สิบ เหรียญ ตอนนี้ผมจะมีเงินหมื่นกว่าบาทแล้ว โดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ดังนั้นเองวันนี้นะครับผมมีเรื่องเรื่องจะบอกเพื่อนๆนะครับ ก็คือตัว Popcoin นะครับของ RS นะครับเขาสร้างเหรียญตัวนี้ขึ้นมาเพื่อแจกให้เพื่อนๆที่รู้ข่าวนะต้องเน้นว่าเฉพาะคนที่ทราบข่าวก่อนเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้รับแจกเหรียญตัว Popcoin นะครับของ RS นะครับ ตัวนี้ผมก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆครับ ให้สมัครไว้ก่อนนะฮะ ตัวนี้ถ้ามันจะขึ้นเราก็รับโชคไปเลยนะ แต่ถ้ามันจะลงหรือเหรียญนั้นมูลค่าไม่มีเราก็ไม่มีอะไรเสียหายนะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นการสมัครฟรีนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดโอกาสเหมือนผมนะ ตอนตัวเจ้าเหรียญ Bitkub นะครับ ตอนนั้นนะฮะ ผมได้มา ยี่สิบ กว่าเหรียญฮะ ตอนนี้นะครับมันพุ่งทะยานไปถึง ห้าร้อย กว่าบาทแล้วนะฮะ ต่อเหรียญนะฮะ คิดดูสิครับว่าผมมีถ้าผมไม่ขายทิ้งเจ้าเหรียญ Bitkub ตอนนั้น ยี่สิบ กว่าเหรียญเนี่ย ตอนเนี้ยผมนะ โอ้สบายเลยครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลย ฉะนั้นเองเพื่อนๆรีบไปกดลิงก์นะฮะ แล้วก็ไปสมัครตามขั้นตอนที่ผมกำลังจะ แสดงให้เพื่อนๆเห็นในวิดีโอถัดไปนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆกดลิงก์แล้วก็ดูตัวอย่างการสมัครได้เลยนะครับ ผมฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เพื่อนๆกดที่ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้แล้วนะฮะ ก็จะโผล่มาที่หน้าแบบนี้นะฮะ ก็จะมีข้อให้กรอกเอ่อหมายเลขโทรศัพท์นั่นเองนะครับ ก็คือกรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์เล็กนะฮะ แล้วก็เครื่องหมายเขียนนะครับ เป็นต้นนะครับ แล้วก็กดยืนยันเข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนแรกนะฮะ นี่ครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับ หน้าแรกนะฮะ หน้าแรกจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเขาก็จะให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะฮะ แล้วเขาก็จะมี โอ ที พี ส่งเข้ามานะฮะ เราก็จะใส่ช่องที่สามตรงนี้นะฮะ ช่องที่สามนะครับ ก็ให้พวกเราใส่ โอ ที พี เข้าไป แล้วก็กดยืนยันนะฮะ อันนี้ขั้นตอนแรกนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะฮะ เนี่ยครับ เขาก็จะมี เอส เอ็ม เอส นะครับ ที่ผมบอกว่าเป็น โอ ที พี นั่นเองก็คือมี เอส เอ็ม เอส มานะครับ หกตัวนะฮะ ให้เราใส่ เอส เอ็ม เอส เข้าไปนะครับ เมื่อสักครู่เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ แล้วเขาจะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะฮะ ก็จะมี โอ ที พี หก ตัวให้เรากรอกตรงนี้เข้าไป หก ตัวนะฮะ อันนี้ก็คือขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สามนะฮะ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นอีเมลครับ เขาจะให้เราพอเรากรอก โอ ที พี ปุ๊บ ก็จะขึ้นเป็นอีเมลนะครับ เป็นอีเมลให้พวกเรากรอกเข้าไปนะฮะ เป็นอีเมลนะ แล้วก็กดยืนยันนะครับ พอกดยืนยันปุ๊บเขาก็จะส่ง โอ ที พี เนี่ยมาในอีเมลของเรานะฮะ มาดูขั้นตอนต่อไปนะฮะ นี่เลยขั้นตอนที่สี่นะฮะ ที่ผมบอกนะครับว่ามันจะมีอีเมลมานะครับ มี โอ ที พี มาในอีเมลนะ ก็ตรงนี้เลยนะฮะ เขาก็จะมีอีเมลแจ้ง โอ ที พี มา หก ตัวเหมือนกัน ให้พวกเรากรอกอีเมลที่เราใช้ได้นะครับ เป็นอีเมลของเราเองนะฮะ หก ตัวเหมือนกัน ก็กรอกใส่ตรงนี้เข้าไปนะฮะ เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนที่สี่นะครับ แล้วขั้นตอนที่ห้านะฮะ พอกรอก โอ ที พี เสร็จนะครับ ก็จะมีให้ใส่รายละเอียดข้อมูลส่วนตัวนั่นเองนะครับ ก็คือชื่อนามสกุลที่อยู่ต่างๆนะฮะ เนี่ยครับ ก็กรอกใส่ที่อยู่นามสกุลต่างๆ ใส่เข้าไปตามจริงเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับ แล้วก็แค่นี้นะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับ มีแค่ห้าขั้นตอนนะ ง่ายๆเลยครับเพื่อน ตัวนี้ผมบอกเลยห้ามพลาดนะฮะ ตัวนี้ใครพลาดนี่ถือว่าเสียดายมากนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดลิงก์ด้านล่างนะฮะ ไปสมัครกันฟรีได้เลยนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าอนาคตเหรียญเนี่ยมันจะขึ้นไปเยอะแค่ไหนนะครับ แต่ว่า ผมเคยพลาดตอน Bitkub แล้วฮะ ตอนนั้นราคา สิบสาม บาทครับผม ผมได้มา ยี่สิบสาม เหรียญนะครับ ปัจจุบันเนี่ยราคาเหรียญเกือบ ห้าร้อย บาทแล้วนะฮะ คิดดูว่าถ้าผมถือไว้ ยี่สิบ กว่าเหรียญตอนนั้นนะครับ ผมจะได้เงินตอนนี้เป็นหมื่นกว่าบาทแล้วนะฮะ ก็เพื่อนๆอย่าพลาดเด็ดขาดนะฮะ ให้พวกเราไปสมัครเลยนะครับ กดสมัครไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ Popcoin นะฮะ เป็นของ RS นะครับ ก็มีรายละเอียดให้อ่าน ต่างๆมากมาย ตัวนี้ก็เข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ตัวนี้สมัครฟรีนะครับเพื่อนๆ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น ถ้าเหรียญขึ้นมูลค่าเพิ่มขึ้นเยอะเมื่อไหร่ เราก็สบายไปเลยครับ อย่าลืมนะแจกฟรีนะครับ เหรียญนี้รีบกดลิงก์ด้านล่างสมัครฟรีได้เลย